พลูโตเดินถอยหลังในราศีมังกรวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนถึง สิบ ตุลาคมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมาเลือกกันหน่อยระหว่างในเรื่องของพลูโตในมังกรคือความเก่าๆ หรือพลูโตในกุมภ์ก็คือเป็นความใหม่ๆนะคะ อันนี้พลูโตนะ แล้วนี่ก็มังกรในกุมภ์นะคะ คือต้องบอกว่าโอกาสที่มีเนี่ยคือการที่การเป็นเจ้าของการยอมรับด้านมืดในตัวเอง แล้วก็การใช้พลังภายในให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ความท้าทายก็คือการปล่อยวางรูปแบบอาชีพเดิมๆ ไม่ยอมให้อำนาจใดๆมาทำให้เรายอมแพ้นะคะ เวลาที่พลูโตเดินถอยหลังจะเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนสิ่งที่เป็นพลังแล้วก็การควบคุมเรื่องราวต่างๆในชีวิต ถ้ามีใครที่โดนควบคุมหลอกใช้รอบนี้จะเป็นเวลาที่ดีมากๆที่จะออกมาจากสิ่งพวกนี้ได้ แล้วก็ยิ่งมีดาวเสาร์ที่จะเดินถอยหลังต่อจากพลูโตอีก ยิ่งย้ำธีมในเรื่องของโครงสร้างที่สำคัญในชีวิต อะไรที่จะทำให้เราแบบไม่ได้พัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้น หรือเติบโตขึ้น สถานการณ์ใดที่ทำให้เรารู้สึกโดนบังคับ ยากที่จะต่อรอง หรือถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลง มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่ย้ำธีมนะคะ ให้สังเกตตัวเองนะ ถ้ามีอะไรที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ย้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำนิสัยพฤติกรรมเดิมๆ ความชอบ การติดอะไรบางอย่าง อาจต้องกำจัดออกมาให้หมด ถ้าโดนควบคุมในเรื่องความสัมพันธ์ ทำโน่น ทำนี่ไม่ได้ control freak นะคะ บางทีต้องยืนหยัดในตัวเองในรอบนี้ หรือแม้แต่การติดยา ติดอาหาร หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้มีผลดีกับชีวิตนะ เช่นการติดหวาน การติดอาหารขนมของหวาน ต้องกินเยอะ กินแบบกินไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันมีผลต่อสุขภาพแล้วก็ชีวิตของคุณนะคะ บางทีต้องมีการปล่อยปล่อยวางนิดนึง โบท็อกซ์ ไม่ใช่โบท็อกซ์ ดีท็อกซ์นิดนึง ฉันในฉันนั้นเนาะ เหมือนของแจงตอนนี้ก็ทำมาได้สักเดือนสองเดือนแล้วก็คือการแบบไม่เข้าเฟซ รู้สึกดีมาก รู้สึกชีวิตแบบไม่ toxic ดีนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการปลดปล่อยสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันติด หรือแม้แต่นิสัยแบบ เอ่อ ช็อปคาร์ shopaholic คือช้อปปิ้งอยู่นั่นแหละ เออ อันนี้ก็เหมือนกัน มันต้องดีท็อกซ์ออกไป เพื่อให้คุณมีใช้คำว่าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในชีวิตได้นะคะ